ดูรถสิข้างในฝุ่นเยอะแยะเลย เปลี่ยนกระจกไหม
ผมก็ไม่รู้ผมคิดว่าแต่มัน
มันเปิดยาก
ไม่ได้ใส่มอเตอร์ให้
ให้ช่างเขาเปลี่ยนกระจกให้ไหม
มีเจไหม
ไม่ต้องเดี๋ยวเปิดฝาโปรงต่อไฟครับผม ต่อไฟลองว่าเป็นอะไรเสีย
เดี๋ยวดูช่างเขา ถอด ขี้เรมากเลยเนาะถอดออกเนี่ย เขารู้วิธีถอดเนาะ กระจกรถ
แต่ว่ามอเตอร์ก็อยู่ เลยว่าน่าจะสายตัดขาดหรืออะไร
น่าจะอะไรค่ะมันมี
ผมคิดว่าแต่มันไม่ใส่มอเตอร์ให้
มอเตอร์เพราะมันเป็นระบบไฟฟ้าเนาะ เอาแล้วที่เมื่อก่อนเคยมาเปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยนทีนี้เปลี่ยนศูนย์อยู่ปราสาทตอนคุณไปด้วย ที่ทะเลาะกันนะที่ คิดไปคิดมาคิดมันเงินเยอะเกินไปแพงเกินไป
แพงใช่ไหม
ที่แรกว่าตอนนู้นตอนนี้ไปมาไปมาเปลี่ยน
มันเพิ่มราคาเรื่อยๆที่ศูนย์เป็นอย่างนั้นแหละ
โอ้ สุดยัง
แค่นี้แหละ
โอเคได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
เดินอ้อมอย่างนี้ทำไมหยกมานี่ดิ จะ อ้อม ขึ้นบนมือ
อ๋อเขาตกวางข้างบน
จะได้เหลือเยอะ
มันก็เท่ากัน
ไม่ได้หรอก
อันนี้รถยนต์เจ้าของนะคะให้ช่างเขาเปลี่ยนกระจกให้ค่ะ มันกด ระบบรีโมทมันกดไม่ได้ค่ะ รถ4 ประตูนะคะ เลยให้ช่างเขา เวลาเราจะเปิดกระจกคุยกับใครมันก็อึดอัดเนาะมันเปิดไม่ได้ต้องเปิดทั้งประตูเลย
นี่ ไม่ได้เสียอะไรเลยเนี่ย สวิตช์เสีย
เอาสวิตช์เสีย
สวิตช์ตัวนี้เสีย
อ๋อสวิตช์เสีย
ตัวนี้เสีย สวิตช์ตัวนี้เสีย มอเตอร์ไม่เสียอะไรไม่เสียเลยสวิตช์ตัวนี้เสีย เพราะตัวเนี้ย ต้องสั่งที่ศูนย์เท่านั้น ถ้าสั่งร้านทั่วไป ใช้ไม่ได้ไม่ต้องไปซื้อ เพราะผมเคยซื้อมาแล้วพอเราออกจากบ้านมา เราซื้อจากเขาสั่งตัวนี้ให้ตัวหนึ่ง แล้วก็มาใส่ก็ใช้ได้เลย แค่นั้นเองให้เขาใส่ให้เราเลยนะผมจะใส่ให้เราเลย ถ้าไม่ถูกไม่ใส่เราจะเอาเพราะว่า กลับมาบ้านใส่เมื่อไหร่ซวยมัน ไม่รับผิดชอบนี่คือหลักการเนอะแค่นี้แหละไม่มีอะไร นี่คือหลักการเลยมันไม่ได้เสียเลยนะนี่ทีนี้ไม่ไปเปลี่ยนนะเปลี่ยนตัวเลยนะเนี่ยไม่ได้เสียเลยนะนี่
อ๋อเนี่ย
ไม่ได้เสียอะไรเลย
แค่สวิตช์เสีย
ไม่ได้เสียอะไรเลย
แค่สวิตช์เปิดปิดไม่ได้มอเตอร์มันเปิดปิดไม่ได้
เสียตัวเดียวคือ มอเตอร์ ไม่ได้เสียนะ
อ๋อ
ไม่ต้องไปสนใจนะมอเตอร์ไม่ได้เสียนะ
สรุปแล้วคือเอาอันนี้ไปให้ศูนย์เปลี่ยนสวิตช์ให้
เปลี่ยนตัวนี้ตัวเดียว
เปลี่ยนแค่ตรงนี้สวิตช์เปิดปิดอ๋อสวิตช์เปิดปิดมันเสีย
เปลี่ยนตัวนี้ตัวเดียว ดูเนี้ยถ่ายไปเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ